ขอบคุณนะคะพี่จ๊อบตอนนี้นะคะอยู่กับแพรค่ะในโปรเจกต์nongpho thehero ค่ะซึ่งคุณผู้ชมคะดูจากบรรยากาศที่ร่มรื่นขนาดนี้นะคะตอนนี้แพรมาอยู่ที่ชุมชนบ้านทุ่งกระโปงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะที่วันนี้เรามาที่นี่นะคะเพราะว่าเราจะมาดูชุมชนชุมชนหนึ่งค่ะที่เขาได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตของพวกเขาซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขและที่สำคัญนะคะไม่ได้นำมาใช้เองอย่างเดียวยังบอกต่อกับชุมชนชุมชนอื่นด้วยซึ่งนี่แหละค่ะถือว่าเป็นฮีโร่ของพวกเราในวันนี้ ชุมชนบ้านทุ่งกระโปงนี้นะคะที่เรามาสัมผัสแล้วก็เห็นบรรยากาศที่ร่มรื่นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ป่ารกทึบค่ะต่อมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็ได้ใช้พื้นที่ป่านั้นมาทำเป็นพื้นที่ทางการเกษตรแต่ว่าก็เป็นเกษตรแบบพื้นบ้านซึ่งก็ยังมีปัญหาอยู่มากมายเลยค่ะทั้งเรื่องของการทำลายพื้นที่ป่าและผลผลิตก็ตกต่ำจนทำให้เกิดสภาพหนี้ต่างๆมากมายต่อมาก็เลยได้นำเอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้จนทำให้ที่นี่นะคะอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สินและก็มีรายได้ที่ดีขึ้นจนถึงปัจจุบันค่ะ อ้าวผู้ใหญ
อ้าวคุณแพรสวัสดีครับ
่ สวัสดีค่ะนี่เจอตัวผู้ใหญ่สมหมายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เมื่อกี้นะคะแพรแอบเข้าไปเดินดูข้างในมาค่ะคือ
ทางโน้นเลยใช่ไหม
ใช่หนูกำลังงงว่าที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะทำไมมันมีอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ครับ อ๋อในส่วนที่คุณแพรเดินไปเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีพืชเต็มไปหมดเลยเช่นพืชตัดใบผักกูดแล้วก็จะมีชะมวงแต้วเสม็ดมีเงาะมีทุเรียนนะครับมีกระท้อนมีมะยงชิด
ค่ะ เยอะมาก
กล้วยเต็มไปหมดเลย
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีพืชพันธุ์ต่างๆเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตั้งแต่ย้อนกลับไปประมาณเมื่อ20 ปีที่แล้วนะ
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นล่ะคะ
จะเป็นลักษณะของเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับคุณแพรเชิงเดี่ยวก็คือการปลูกพืชที่เหมือนกันในฤดูการผลิต
นั่นคือเลยเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากพืชเชิงเดี่ยวมาปลูกพืชพันธุ์หลากหลายแบบนี้
ใช่ครับเราก็จะเรียกว่าทำเกษตรผสมผสานมันเป็นการลดต้นของต้นทุนการผลิตการใช้พื้นที่ที่เหมาะสมเห็นว่าเราปลูกหลายๆอย่างเลยแล้วก็เกษตรผสมผสานเนี่ยเราจะได้มีผลผลิตในพื้นที่นั้นๆเนี่ยพร้อมๆกันหลายๆอย่าง
กว่าจะมาได้ถึงวันนี้เนี่ยยากไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่พวกเราทำกันเนี่ยนะครับมันหนึ่งก็เกิดจากแรงจูงใจที่ผมได้มีโอกาสเคยไปเป็นเยาวชนในโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับการจัดการเกษตรท้องถิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยมองเห็นรูปแบบว่าถ้าเรามานำใช้ในพื้นที่ของบ้านทุ่งกระโปงได้น่าจะดีแต่ว่าเราโชคดีที่มีกลุ่มคนรุ่นแรกๆที่เขามีความสนใจในเรื่องอย่างนี้อยู่
กลุ่มคนนี้สักกี่คนนะพี่หนูอยากรู้
จริงๆแล้วมาพูดคุยเนี่ยได้ประมาณสัก 5-7 หลังคาเรือน
จากเท่าไหร่คะ
จาก100หลังคาเรือนเพราะคนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีเรื่องขององค์ความรู้หรือภูมิปัญญาด้านการเกษตรมากแต่เราก็เอาวิชาการที่เราได้เรียนรู้แล้วก็องค์กรที่ทำงานกับเราเนี่ยเอาเข้ามาผสมมาช่วยกันชาวบ้านรอบๆเริ่มมองเห็นว่านี่คือตัวอย่างหรือสิ่งที่บอกว่านี่คือทางรอดของคนบ้านทุ่งกระโปรง
อ
เขาเลยอืยากทำตามแล้วมันเปลี่ยนชุมชนเราเนี่ยจากอาชีพเกษตรเป็นหลักแล้วเป็นหนี้เปลี่ยนชุมชนบ้านทุ่งกระโปรงมองให้อาชีพเกษตรเป็นอาชีพเสริมแต่สร้างรายได้หลักได้
ม อืม เฮ้ยนี่มันเปลี่ยนแนวคิดเลยนะ
<laughs> ครับ
อาชีพเสริมแต่เป็นรายได้หลัก บรรยากาศดีมากค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับ
อย่างกับแบบใน MV นี่เมื่อกี้ที่เราคุยกันมาตอนเดินนะคะแพรเนี่ยสงสัยคำหนึ่งที่ผู้ใหญ่บอกไว้นั่นคือเรื่องของ5ระดับ
ครับ ครับ
มันคือยังไงอะคะ
5ระดับคือการจัดสรรพื้นที่กับพืชให้มีความเหมาะสมกันเราเดินผ่านมาระดับล่างก็คืออยู่ใต้ดินเลยครับเป็นหัวเง่าหัวมันต่างๆส่วนที่2คลุมดินใบชะพูคลุมดินตะไคร้คลุมดินพวกนี้เขาจะอยู่ด้วยกันได้ระดับที่3นะครับก็คือพืชผักที่เราสามารถเก็บถึงระดับ4ก็คือผลไม้กระท้อนเงาะมังคุดมีหมดเลยครับที่เป็นผลไม้สุดท้ายเนี่ยที่เราเห็นต้นสูงๆก็คือไม้ที่เราไว้ใช้สอนเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่รักษาความชุ่มชื้นพื้นที่ชุ่มน้ำของบ้านทุ่งกระโปง
นี่ ค่ะ ค่ะ อันนี้เนี่ยนอกจากที่เราเนี่ยจะน่ายินดีกับเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้านแล้วเนี่ยเพราะเราทราบมาว่าได้รับรางวัลด้วยจากการดำเนินงานทั้งหมด
ครับ ก็คือในส่วนของรางวัลโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาของหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะประจำปี
ค่ะ
2551 ซึ่งเป็นขวัญกำลังใจของคนที่นี่นะครับว่าเราทำงานแล้วเนี่ยเราสามารถแสดงถึงผลสำเร็จที่เราทำได้
คนนี้ปะคะ
นี่แหละครับเนี่ยนะครับลุงป๊อตที่บอกว่าเป็นแปลงนะฮะต้นแบบหรือแปลงตัวอย่างที่พามาพร้อมกันและสำเร็จ
แอบเห็นว่ากำลังเก็บอยู่เลย
ใช่ครับ
ได้ยินว่าถั่วฝักยาวส่วนใหญ่ยาเยอะ
ใช่ครับ
แต่ที่นี่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารครับอันนี้ปลอดสาร
แน่นอน
ทานได้เลยครับ
แต่ก็ต้อง กินสิคะ
อันนี้จะหวานกรอบนะครับ นั่น
ใช่มันมีความหวานปลายๆ
ครับ
และกรอบมากจริงค่ะ อร่อยขอคุยกับลุงป๊อตหน่อยดีกว่าลุงป๊อตคือเกษตรกรรุ่นแรกๆที่เข้า
ครับและ
ใช่ครับ
มาอยู่ร่วมโครงการกับพวกเรา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างลุงช่วงแรกก่อนตอนที่เขามาบอกเราว่าเปลี่ยนแบบนี้เถอะมันดี
ครับ
ทำไมลุงถึงเชื่อเขาตั้งแต่ต้นนะคะ
ก็เราดูแล้วว่า แรกๆนะจะไม่ค่อยดีหรอกนะเพราะเราทำอย่างเดียวต่อมาเราทำหลายๆอย่างเนี่ยเห็นคนอื่นก็ทำมาดี
และเปลี่ยนแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับ
เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดครับ
นอกจากการแบ่งปันความรู้เรื่องราวของเกษตรผสมผสานให้แก่คนในชุมชนบ้านทุ่งกระโปงเองแล้วนะคะที่นี่เนี่ยยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้นะคะแล้วก็ถ่ายทอดให้กับอีก104ชุมชนในอำเภอบ้านนาอีกด้วยล่ะค่ะ
<laughs>
และวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะคะที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนั่นคือเราต้องพออยู่พอกินและก็ต้องไม่เบียดเบียนซึ่งการไม่เบียดเบียนนี้นะคะก็หมายรวมถึงไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ต้องไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมด้วยและที่สำคัญที่สุดค่ะเมื่อเรานะคะมีความสุขและสมบูรณ์แล้วก็ต้องไม่ลืมแบ่งปันให้กับผู้อื่นและนี่แหละค่ะฮีโร่ของเรานะคะชุมชนบ้านทุ่งกระโปงค่ะซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะมีฮีโร่ตัวจริงคนไหนเนี่ยอยากส่งบอกพวกเราอย่าลืมนะคะบอกได้เลยค่ะที่รายการสมุดโคจร On The Way ซึ่งสัปดาห์หน้านี้นะคะฮีโร่ของเราจะเป็นใครต้องติดตามกันได้แต่วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ